สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เป็นธาตุลมนะคะ ตัวตนเจ้าชะตาเนี่ยเป็น Judgment ตัว Judgment ก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงหรือโดดเด่นในสถานที่นั้นๆนะคะ แล้วก็มีแสงเฉพาะตัว สามารถกระจายสิ่งที่คุณมีออกไปเนี่ยได้อย่างกว้างขวางเลยนะคะ มาอย่างพริ้ว มาอย่างสวย มาอย่างงดงามเลย มาอย่างมีความรู้ มาอย่างเป็นมิตรอ่อนช้อย มีความสุขอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่สนุกสนานในชีวิตเต็มไปด้วยพลังที่งดงาม มีมิตรภาพ มีมิตรไมตรีที่ดี สุภาพเรียบร้อย แล้วก็เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดี ชอบอโหสิกรรมให้แก่ผู้อื่นนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีแรงบันดาลใจอยู่เสมอๆนะคะ ในตัวตนของชาวราศีตุลเนี่ยจะแยกแยะออก ชาวราศีตุลท่านเนี่ยไม่ต้องกังวลสิ่งใดไปนะคะ คุณจะมีลักษณะเฉพาะตนนะ ไม่มีใครสามารถเลียนแบบคุณได้ คุณเข้าใจคนอื่นเสมอๆ และคนอื่นก็เข้าใจคุณเช่นกันนะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยได้ราชาดาบนะคะราศีตุลก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ท่าทางเป็นอย่างเงี้ยนะคะ แต่เป็นคนที่มัธยัสถ์นะคะ เป็นคนที่ทรหดสุขุมรอบคอบ มีเหตุมีผล มีความระมัดระวัง มีความชอบธรรมอยู่กับตนเองอยู่แล้ว คาดหวังไว้เลยนะคะว่าเขาต้องมีทั้งจริยธรรม จรรยาบรรณ แล้วก็ศีลธรรม ต้องมีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็ใช้เหตุผลอย่างรอบคอบนะคะ แล้วคุณจะต้องเป็นคนที่มีสติตลอดเวลาด้วย ราชาดาบท่านนี้จะทำได้เป็นอย่างดี เชื่อฝีมือได้เลยนะคะ เรายาวขนาดนี้ประสบการณ์สูงมาก อยู่มานานเก่งและเก๋าอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวล เพราะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณคิดเอาไว้เลย มันคืองานของคุณที่คุณคิด คุณจะต้องทำออกมาอย่างดีมากๆ และต้องออกมาอย่างสมเหตุสมผลด้วย จะเป็นคนที่หาทางเนี่ยเจอนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยเขาได้เด็กถ้วยมานะคะ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้รับการสนับสนุนหรือการช่วยเหลือช่วยกันยืนยัน หรือช่วยกันพยุงได้มากขนาดนี้ คุณเนี่ยเป็นคนที่มีศิลปะในการเจรจา มีฝีมือที่ดี ดูถ้วยที่มือที่คุณถือนะคะ งดงามมากนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าโชว์เยอะ เดี๋ยวคนจะหมั่นไส้เอานะคะ ให้คุณเนี่ยหาเวลาไปอยู่เป็นธรรมชาติบ้าง การที่เราอยู่กับคนทุกคนเนี่ยบางอย่างเนี่ยเส้นผมบางภูเขาจริงๆมันทำให้เราคิดอะไรไม่ออก แต่ถ้าเราได้แยกตัวไปนั่งดูปลาดูนก ดูธรรมชาติดูสายน้ำคุณจะเจอกับมันนะคะ สิ่งที่คุณตามหาอยู่เนี่ยแหละ คุณจะเจอ มันไม่ได้ฟลิกมานี่ค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด แต่คุณก็ต้องอดทนอดกลั้นหน่อยนะคะ เพราะได้ห้าเหรียญ คุณจะเข้าใจอย่างถ่องแท้เองแหละว่ากว่างานจะสำเร็จแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย โอ้โห มันไม่ใช่ได้ง่ายๆเลย กว่าจะได้แต่ละเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนสูงมากเลย แล้วก็หนักแน่นมากๆ แล้วมาหักล้างกันได้ มันถึงจะถึงบทสรุปและไอ้ตรงเหตุตรงผลเนี่ยแหละค่ะ ก็หมายถึงว่ามันเหนื่อยมันหนัก สิ่งที่คุณทำเนี่ยนะ มันดูมีมูลค่ามากเลยนะ ดูสิคะ เงินเนี่ยที่ได้มาเนี่ยมันได้จากความเหนื่อยความยากความลำบาก แต่ว่ามันมีมูลค่าให้กับคุณไง กว่าจะได้มาเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนเนี่ยลงทุนลงแรงไปเถอะ แต่มันคุ้มอะเอางี้แล้วกันมันคุ้ม ปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแก้ได้สำหรับชาวราศีตุลอยู่แล้ว ถามว่าสำเร็จไหมล่ะสำเร็จสิคะคุณไม่ต้องกังวลหรอกต่อไปนะคะ บทสรุปนะเป็น Hangman นะคะ เรียกว่าคุณเนี่ยตกผลึกอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ มันสุดซึ้งจริงๆอ่ะเพราะว่ามันลึกมากเลยกับเหตุผลที่คุณคิดเอาไว้เนี่ยใครคิดไม่ได้ แต่ชาวราศีตุลเนี่ยคิดได้นะคะ คิดต่างอย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วก็ละเอียดรอบคอบไตร่ตรองกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเต็มที่เลย เพราะคุณเนี่ยคิดต่างแต่ไม่แตกแยกสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันคือความเย็นชุ่มฉ่ำนะคะ แถมมีปลามาช่วยคาบสิ่งที่มันคาราคาซังให้คุณด้วยนะคะ สิ่งที่คุณกำลังตามหาเนี่ยมันอาจจะมีสัตว์บางชนิดเนี่ยนะคะ มาช่วยให้คุณไขความลับนี้ออกก็ได้นะคะ ขนาดธรรมชาติเนี่ยยังเข้าข้างคุณเลยอะค่ะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จริงๆนะคะ คุณผ่านมาทุกสถานการณ์แล้วนะคะในชีวิตเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้มันเล็กๆสำหรับคุณเลย ยังไงก็สำเร็จค่ะ แต่ให้อดทนหน่อยนะคะ ส่วนใครจะว่ายังไงก็ปล่อยเข้าไป เพราะว่านี่มันมันคืองานของคุณอะใครจะพูดใครจะอะไรเนี่ยคุณไม่ซีเรียสอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็อโหสิกรรมให้เขาไปหมดแหละ แต่อย่าเยอะนักก็แล้วกัน หมายถึงว่าว่าเนี่ยว่าได้ แต่อย่าให้มันหนักนัก เอาพอประมาณตัว Judgment Hangman เนี่ยก็หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกอนูเนี่ยเราจะรู้จริงหมดเลย อะไรที่เรียกว่าคว่ำหัวลงเนี่ย Judgment รู้หมดนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่รู้จะปกปิดจะนู่นไม่ต้อง ไม่ต้องกังวล Judgment มาเนี่ยคือการเปิดเผยที่มันถูกต้องที่มันไม่ผิดทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความปกติ แต่ทีเนี้ยมันดันมากลับหัวเลยต้องทำให้เรื่องมันวุ่นวายไปซะหน่อยนึงอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเผยความจริงออกมาทั้งหมดเลย มันอยู่ในมือราศีตุลนะคะทำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ออร่าทาโร่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ